สวัสดีครับ วันนี้ผมมาสอนวิธีการทำคาราโอเกะนะครับ อาจจะ ไม่ได้ 100% ก็ ขออภัยด้วยนะครับ เข้าไปที่โปรแกรมครับ แล้วก็ ลากเพลงเข้ามาครับ เสร็จแล้วเราจะเห็นว่าเพลงขึ้นมาแล้ว แล้วก็ลองเล่นดูครับ
ฉันเริ่มจะใจหาย เมื่อมองฟ้าไกล ฟ้าไกลจะรุ่งสางเริ่มมีแสงรำไร
มันยังมีเสียง อยู่ใช่ไหมครับ เราก็กด เอฟเฟกต์ ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ เลือกอันที่2จากข้างล่างสุดนะครับ คลิกเข้าไปแล้วครับ แล้วก็ ไม่ต้องไปปรับค่าอะไรครับ กดโอเคครับ เสร็จแล้ว เราก็ลองฟังอีกทีนึงครับ
ฉันเริ่มจะใจหาย เมื่อมองฟ้าไกล ฟ้าไกลจะรุ่งสางเริ่มมีแสงรำไร
เราก็เห็นได้ว่า มัน เสียงมันออกไปแล้วครับ แต่ว่ายังออกไม่ 100% ครับ มันจะมีบางท่อนที่ยัง ไม่ได้ครับ เราก็ เซฟครับ อะไรเนี่ย กด X ออกครับ แล้วก็เซฟครับ Import ครับ เราเซฟไว้ ไหนครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ